เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ขอสักสามแสงนะครับ หนึ่งครับ สาม มาหน่อย เป็นทีมชาติ รอบนี้ขอสักสองแสงแล้วกันนะครับ หนึ่งครับ สอง มาหน่อย หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกม ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆ สำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้กลับมาอยู่ในดีรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตามหา นักเตะที่ได้ไปต่อ โอ พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเคยนะครับ ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ผมได้ฮาแลนด์มานะครับเพื่อนๆ นี่ครับสำหรับ ไอ ดี รองนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไปไกลกว่า ไอ ดี หลักเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ครับผมดักซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นคุณดุกันนะครับ ก็รับมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแลกกันเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ แลกมาแล้วนะครับ แปดพัน แต้ม วันนี้เรามีแลกตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ แต่ผมจะขอแลกอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ แปดพัน แต้มที่เรามีนะครับ ไอดีนี้มีกองหน้าแล้วนะครับ ก็อยากได้กองหลังนะครับ ก็คือฟานไลนั่นเอง นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ฟานไลมายืนคู่กับคาวาโยนะครับ ก็น่าจะดีเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ขอสักสามแสงนะครับ หนึ่งครับ สอง สาม มาหน่อย เป็นทีมชาติ สเปนครับเพื่อนๆ โอ้โห เกลือแน่นอนครับ เป็นสเปน เป็นโจดี้ออบ้านะครับ แย่จัดเลยครับเพื่อนๆ หรือว่าดวงเราจะหมดแล้วครับ เรายังมีลุ้นอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็คือรอบนี้เราจะใช้องรีนั่นเอง รอบนี้ขอสักสองแสงแล้วกันนะครับ หนึ่งครับ สอง มาหน่อย ฝรั่งเศสครับ แอล ดับเบิลยู โอ้โห เป็นปีแรดครับเพื่อนๆ โรแบร์ปีแรดนะครับ คือตำแหน่งนี้ผมมีซอนอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ตัวไปต่อ เท่ากับว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ได้ตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือโรแบร์ปีแรดนะครับ แต่เรายังไม่มีกองหลังที่มายืนคู่กับคาวาโยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตามหา ฟานไหลต่อไปนั่นเอง เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ